สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับผมของยี่ห้อ HITACHI มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น HITACHI รุ่น ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเป็นขีดสามนะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับพวกนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะไม่ได้ใช้เป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับเขาจะเปลี่ยนโฉมนะฮะลูกค้าครับมาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail แล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะนี่นะฮะสวยๆหล่อๆเลยแล้วก็สเปคของเขาเนี่ยค่อนข้างเอาใจสายใช้งานก่อสร้างเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับสเปคลายแย็กหรือว่าลายหัวกระแทกแบบนี้จากโรงงานมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเอาไปเนี่ยคือไม่ต้องมานั่งติดเพิ่มเลยนะเพราะว่าถ้าเอาไปนั่งติดเพิ่มเนี่ยลูกค้าต้องเสียเงินเกือบ สองแสน เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มีติดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำตัว track ของเขานะฮะก็มีเกียร์ยางนะครับหุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะเพราะว่าเวลามีเกียร์ยางเนี่ยลูกค้าครับเราสามารถไปลุยงานบนพื้นปูนนะฮะพื้นถนนพื้นคอนกรีตได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเกียร์ยางเนี่ยมันจะควบคุมนะฮะไม่ให้ตัว track ของเราเนี่ยไปสร้างความเสียหายนะครับให้กับหน้างานของลูกค้านั่นเองนะครับอ่าก็ถือว่าดีมากแล้วก็เกียร์ยางเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะลูกค้าครับก้อนหนึ่งเนี่ยต้องมีเจ็ดร้อยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็มีสี่สิบกว่าก้อนนะฮะก็คูณไปได้เลยนะฮะหลายหมื่นเลยนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มีติดมาให้เรียบร้อยก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ด้านหน้าบุ้งกีก็จะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสายรถขุดจากญี่ปุ่นนะครับนี่ตัวนี้ช่วงล่างโอ้สวยมากนะครับบอกเลยนะเนียบดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดดูแผงด้านข้างกันนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะนี่นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่จะมีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับวาล์ว control ตัวนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลานั่งไร้สายเป็นชั่วโมงชั่วโมงอีกต่อไปแล้วนะครับตัวนี้นะนี่ด้านหลังสวยมากนะฮะกล้องหลังมีมาให้นะฮะเซฟตรง safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะนี่สวยมากนะครับเดี๋ยวเปิดดูปั๊มกันหน่อยนะครับ นี่ปั๊มไฮดรอลิกนะครับบอกได้เลยว่าแห้งกริบนะฮะแห้งกริบจุดรั่วซึมไม่มีสายเสริมไม่แตก O-ring ไม่มีรั่วนะครับตัวนี้นะฮะสวยงามนะฮะตัวนี้แล้วก็ด้านข้างของเขาแน่นอนมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะครับชิป นี่สภาพหน้าตาด้านบนสวยนะครับไม่ผุนะฮะสนงสนิมไม่มีนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราดูแวะดูแพ control กันบ้างนะครับนี่แพ control ก็อยู่ติดกับมอเตอร์สวิงแบบนี้เลยนะลูกค้าครับก็ถือว่าแห้งเดียวมากเช่นเดียวกันนะครับสายเสริมไฮดรอลิกต่างๆเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตัวนี้นะสวยนะครับบอกเลยนะครับอ่ะขึ้นไปด้านบนเปิดดูเครื่องยนต์กันในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่วางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับนี่สี่สูบเทอร์โบนะแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับแน่นอนเครื่อง Isuzu นะฮะอะไรหาง่ายราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องตัวเดียวกับกระบะ ดีแม็ก บ้านเรานั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะครับ ครับ สวยนะครับบอกเลยจุดรั่วซึมไม่มีนะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่นะครับลูกค้าครับก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีมากๆเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาปิดฝาเครื่องกันแล้วก็ถัดเข้าไปด้านในกันนะครับมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแรงตัวเดินของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะแปะเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนี่นะครับผมตัดเข้ามาภายในนะครับเป็นนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับผมของเจ้าตัว ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม คันนี้นะครับนี่เบาะก็จะออกแนวทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะฮะด้านหน้าก็จะมี HITACHI ตีโลโก้ไว้แบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆหล่อๆนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่แบบนี้หมดแล้วนะสวยงามดูง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่โอเคเดี๋ยวปิดประตูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวลอง test ปั๊มมันก่อนเลยอันนี้ผมลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะครับลูกค้าครับอ่ามามามานะครับนี่เดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับชึบนะฮะ เอก็ยกตัวลอยได้สบายๆชิวๆนะครับตัวนี้นะครับปั๊มก็เหลือเลยนะฮะตัวนี้นะครับตามสายรุ่นใหม่นั่นแหละนะฮะพวกนี้นะฮะปั๊มเนี่ยค่อนข้างสวยสดงดงามและก็แรงดีมากๆอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะคอนโทร control ต่างๆนะครับใช้งานได้ครบดีปกติหมดนะครับตัวนี้นะนี่สวิงซ้ายขวาปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่ด้านหน้านะฮะนิ่มๆถอยหลังนะครับ ปิดตัวทีละข้างนะครับอ่าสู้แรงดีมากๆนะหมุนปิ้วเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเรียกได้ว่าพร้อมบวกพร้อมลุยพร้อมสู้พร้อมลุยพร้อมปะทะนะครับตัวนี้นะครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันของเขานะครับสภาพเครื่องสภาพภายในนะฮะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับผมของเจ้าตัว HITACHI ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ สามคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับพวกปั๊มนะฮะเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงด้วยนะฮะอยู่แค่ช่วงราวต้นๆเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว HITACHI ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ สามคันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ